คงไม่ได้หรอก
เฮ้ยมึงขับเฮ้ยเฮ้ยมึงขับชนอะไรนักหนาวะ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่เจมไง
ครับพี่
มึงต่อยกูไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
ใจเย็นๆนะคะอย่าทะเลาะกันเลยค่ะ
หรือจะเอาด้วยคน
พาไปแต่งตัวนะคะ
เฮ้ย ปากเป็นไรครับพี่ชายใหญ่
มันพูดได้ปะ
ได้
พ่อมึงมีรถไม่แรงเลยว่ะหมี
นี่ไหนครับ
ชอบพี่ไอหมีรถคันนี้มันแรงกว่าวะมันเอาจากมันถอดมันถอดงอกจัดนะโดนเด็กถอดงอกนะ
ฮัลโหลครับเวก
เดี๋ยวอุ้ย อุ้ยโดนอุ้ยสวย
ค่ะ
น่ารักเอาไปพันหนึ่ง นี่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ว้า
ฮัลโหลอยู่ไหนครับ
อยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเลยเหรอ
ใช่
ครับเราอยู่ไหนอะเราชื่ออะไรเนี่ย
เอ้าผมหมีไง
อ๋อหมีอยู่ไหน
เวลามาเข้าเผื่อลมผมเข้าเอง
อยู่โรงพยาบาลเหรอเดี๋ยวไปหาเอง
ไม่คำพูดมันแปลกๆว่ามันรู้สึกอันตรายไงไม่รู้อ่ะเวลาน้องชายพูดอย่างเงี้ย
ไง
เร็วดิหน้าชิดกำแพงอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหมอดูบอกว่าจะได้คน หน้าชิดกำแพงเป็นแฟนนั้นไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าครับ สงสัยไม่จริงน่าจะต้องเปลี่ยนหมอ
เจมไหมเนี่ย
เอ้ยใช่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 เอ้ยพาพาพาพี่ไปเปลี่ยนชุดหน่อยดิฮัลโหลครับมากับหมีเหรอ
บะ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ โอ้
แฟนแฟนรู้ไหมนี่จูบแรกผมนะคุณมาได้ไงเนี่ย
เหรอคะ
ใช่ครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อดอทค่ะ
ดอนไหนครับ
ดอทค่ะ
ดอนไหนครับ
ดอทเตอร์ค่ะ
เฮ้ยดอนเติร์ก
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเป็นอะไรกับ <coughs> แล้วคุณเป็นอะไรกับน้องผมหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ เป็นพี่น้องค่ะ
ว่าแล้วไอหมีได้แค่พี่น้องอีกแล้วเมืองเก่าก็ได้พี่น้องเมืองนี้ก็ได้แค่พี่น้องอีกแล้วน่าสมเพชยิบหาย
อะไร อะไรอะไร
ไอหมีไป ไปดิ ไปพาไปแต่งชุดหน่อยดิอยากหล่ออ่ะทำไมมันเปลี่ยนชุดใหม่กูสาหล่อแล้ว
อะไร
อันนี้รถใครเนี่ยเหมือนรถที่กูขโมยมาเลย
รถเออันนี้ผม
ร<laughs> ถรถนี้มึงขโมยมาในสอนอปะ
เออ
ไปหาขโมยรถดีกว่าไอหมีปะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกจากเมืองก่อนเดี๋ยวออกจากเมืองก่อนมัน
มันหน่วง <laughs> บอกแล้ว ไม่มาหารถคันใหม่ดีหมีโอ้โหขับชนทุกเสาเลยเมื่อไหร่มึงจะขับรถเป็นวะ
ไม่ทนเลยนะ
แม่ง ปีนึงแล้วดูดิเอาดูเอาเออชนรถเออดูดิมึงขับรถเหมือนเดิมเลยเว้ย
เปลี่ยนชื่อยังเนี่ย
มันเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นโกเจมิเตอร์เฟลอยู่เนี่ย
<laughs>
ปล่อยแม่งไปละกันไอ้เหี้ยใครจะมากระทืบกูจิ้มกูกูขอโทษด้วยเด้อทำไม
เดี๋ยวออก
ใจเย็นๆ
รถ
นอกเมืองก่อนมันจะได้ไม่บัก
ค่ะ
หมีครับ
ว่าไง
ขับรถอะไรเนี่ยเออต้องขอโทษด้วยครับพอดีว่าอ่าชื่อตอดเติร์ดนะชื่ออะไรดอท
ดอทค่ะ
ดอท
ดอทครับผมอ๋อ ยินดีครับยินดีได้รู้จักครับพอดีผมเป็นพี่ชายหมีเองครับผมเป็นพี่ชายอีกสักคนหนึ่งได้ไหมนี่
คงไม่ได้หรอก
เฮ้ยมึงขับเฮ้ยเฮ้ยมึงขับชนอะไรนักหนาวะ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่เจมไง
ครับพี่
พี่เจมไง
มุมมอง
ทำอะไรเนี่ย จะซ่อมอะไรกันนักกันหนาวะ ซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมแม่งอยู่นะ
ไม่ได้ซ่อมมุมมองเขาบัก
อ๋อ
โอเคค่ะ
ไอหมีอาวุธมึงเป็นไงบ้างวะช่วงเนี้ยได้แอคได้เทไปที่พี่สอนไปทุกวันทุกวันอะได้ไหมไม่พี่ถามได้ไหม
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ลืมหมดแล้วไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลย
นั่นไง แล้วแล้วกูสอนไปทุกวี่ทุกวันแล้วกูที่แบบกู อดหลับอดนอนเพื่อมาสอนไม้มึงนี่ไม่ได้อะไรเลย
บ่นทำไมอ่ะ
ขอโทษขอโทษไปไหนวะ
เอาแล้วออกกลับออกไงวะ
อะไรของหมีเนี่ยหมีมาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไร
แล้วออกไงอ่ะ
เฮ้ย มึงจะไปทำอะไรเนี่ยออกอะไร
ออกจากที่นี่
<laughs> มึงก็ไปทางซ้ายมึงขับรถเป็นไหมเนี่ยคิดถึงตอนไปคิดคิดถึงตรงนี้ป่ะไอหมีที่มีเอลิอยู่ด้วยนะจำได้ปะจำได้ปะ แม่งเอ้ยที่มีเอลิอยู่แล้วก็ไปเปอร์มาพอดีอ่ะแม่งเอ้ยกูยาวโอทีทั้งสองเลยมึงเชื่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับลืมลืมลืมขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs> พี่เจมส์
ขอโทษคุณ คุณเดลด้วยครับคุณอะไรนะดอสด้วยครับลืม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  ไอ้หมีอะไรของมึงเนี่ย
ออกไม่ได้ว่ะพี่มึงขี่ดิ
โอ้
เฮ้ยเออนอกทางออกมาอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เออมันเรื่องไงมึงก็ดูแมปทางซ้ายล่างด
พี่หีมีจะไปไหนคะ
ไม่รู้ครับพายเรือนี่ไปทำอะไรก่อน
มึงต่อยกูไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
ใจเย็นๆนะคะอย่าทะเลาะกันเลยค่ะ
หรือจะเอาด้วยคน
พาไปแต่งตัวนะคะ
เฮ้ยไอ้ห่า
<laughs>
ปาก
ไม่เห็นพี่โอยะเลยค่ะ
ไปไปไปแต่งตัว
จากหน้าสอนอก็หายไปเลยอะค่ะ
ไม่กูแต่งตัวเสร็จมึงต่อยกับกูปะรุ่นใหญ่ด้วยแม่งล่องหล่อด้วยสาวๆชอบในไอซีเนาะแบบหน้าตาหล่อๆในไอซีเงี้ยก็ต้องเอาน้องหน่อย กูเหนื่อยแล้วนะ ที่จะหารองเท้าเนี่ยเอ้ย เหี้ยโคตรเท่อะ อย่างเท่อะ เอาดิพี่หล่อไหม เฮ้ยแบบเอาเอาละ
หรอ
วันนี้แบบเหมือนเหมือนคุยเรื่องธุรกิจในคาร์บอยไอ้คาร์บาอะไรคา คาคาโบ เขาเรียกกันอะที่เวลาคุยงานแบบเรียกว่าอะไรวะ
คาราคาซัง
เออคาราคาซังคุยกันงานแบบคาราคาซังถูกต้อง
ใช่ ไม่พี่เป็นอะไร
เผ่าอินเดียแดงเคยเห็นปะ <laughs> แล้วใส่ต้มหงต้มหูเฮียอะไรเนี่ยเหมือนโอซีอีกแล้ว
เฟียวเฟียวเฟียวฮะ
ตัดผมแล้วนี่ได้ข่าว
ฮะ
ตัดผมแล้วนี่
ไม่มี
แม่งกู เปิดดูก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเอาดี เฮ้ยเฮ้ยต่อยเป็นนี่วะ มึงยาวใช่ปะ เฮ้ยกูลืมรีเลือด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 ลืมรีเลือดลืมรีเลือด
อะไร
เฮ้ยหมีมึงเป็นนี่ว่า
คืออะไร
มึงต่อยเป็นนี่ว่า
ไม่เป็น
มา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 รีแล้วรีเลือดแล้วมา ไอหมีต่อยเป็นนี่ว่ามึงจะล้มครูใช่ปะ เฮ้ยหมีมันต่อยเป็นหรอเฮ้ยมันต่อยเป็นตอนไหนอะ โง่โง่โง่กูรุ่นไหนละ กูรุ่นไหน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  กูรุ่นไหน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 หึกูรุ่นไหนกูรุ่นไหนละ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 อ๋ออ๋อดิมึงร้อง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 ดิเวลากูต่อยมึงร้องดิร้องดิร้องดิ
เออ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  พี่ชาย
ร้องดิร้องดิฮือฮืออะไรไหลไหลตามวินเทอร์
มาดิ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 
มาดิ โอ้ปัดเกาะเว้ยอย่างเฮียอย่างเลวอ่ะ มาดิมาดิ
ขออนุญาตนะพี่ชาย
มาดิมาดิ มาดิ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 มึงสวนดิมึงสวนดิอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเลือดลดเร็ว
เป็นไรครับพี่ชายใหญ่
มันพูดได้ปะ
ได้
พ่อมึง
อ่ะรอบนี้ไม่โกง
มึงชอบให้กูเอาจริงใช่ป่ะไอหมีกูว่าจะไหม้แล้วนะกูว่าจะไหม้แล้วนะเหลือเสี่ยวควาย สวยปะสวนดิสวนดิขวาสวนดิสวนดิ สวนดิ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 หมัดล็อกยาวดิยาวดิชิจักชิจักหมัดล็อกดิควายมาดิสวนดิสวนดิสวนดิชิจัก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  แต่ครับว่าน้อง ไหวปะไหวปะคิดเยอะเสี่ยว คิดเยอะดิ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 เสี่ยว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 คิดเยอะดิคิดเยอะดิคิดเยอะ
อ่ะฮัลโหลครับพี่ชาย
ว่าไง
น้อง
ไง
โอ้ย
ทำอะไรอยู่เห็นไหมเนี่ย คิดเยอะคิดเยอะคิดเยอะเหรอ
คือผมเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับพี่
อ๋อ
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็น
โดนดิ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 สวนดิ
โอ้ย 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 โอ้ย
สวนกูดิมึงสวนกู
โอ้ย โอ้ย
โอ้สวดไม่ได้เลยพี่
ดิ มึงสวนดิมึงสวนดิมึงสวนดิมึงสวน
โอ้ย โอ้ย
สวน สวนดิสวนกูดิสวนก
เอ้ยคุณผู้หญิงผมไม่มี
ู ไหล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 กระจอกกระจอกไหวปะเดี๋ยวท่ากอดอกด้วยตามตามสไตล์อินเลียว
ผมไม่มีรูปรูปผมไม่มีครับพี่ชายว่างครับพี่
บ้านเกิดเว้ยบ้านเกิดอินเลียวอะไรน้องชายจะเอาอีกคนไหม
เอ้ยใจเย็นครับพี่ผมเป็นคนสุด
เออน้องมีอะไร
ผมต้องการคน support อะครับพี่ชาย
support อะไรครับน้องชาย
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงมานี่หน่อยครับ
ทุกวันนี้ยังไม่มีตังค์แดกข้าวเลยเนี่ยแป๊บหนึ่งนะไหวปะ
เดี๋ยวบ้านนี้พี่ปะ
ไหวปะ
พี่พี่ตามผมมาเดี๋ยวมา
กระจอกไหวปะ ไหวปะ ไหวปะเอาอีกปะนี้เดินเดินตามแบบอีเลียวเลยนะเนี่ยเดินตามอีเลียวเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยเคยเคยปะเมืองเกิดเว้ยมึงสวนกูได้กูให้เลยมึงก็รู้อยู่หมัดกูอะเมืองน่ะมีมีมีพี่ขอโทษมีมี
ปะปล่อยไอ้เฮียนี่เน่าตาย
พี่เจมไง
พี่เจมส์พี่
ครับมาไงครับน้องชายพี่ไอ้เหี้ยหมีไอ้เหี้ยหมีนี่กระล่อนใหญ่ละ
ว่า เออเอ็มต้องล่ะ
ไอ้หมีรถดีไม่แรงเลยว่ะหมีหมีรถไม่แรงเลยว่ะหมี
รถเนี่ยแรงแล้ว
หมี หมีรถไม่แรงจริงอันนี้สาระนะ ไอ้หมีสีสีชมพูสีชมพูหมีสีชมพู ล็อกหมดเลย ล็อก จัมปิ้ง
ที่ไหนครับ
จัมปิ้งไอ้หมีรถคันนี้มันแรงกว่าวะเฮ้ยมาพี่ปล่อยปล่อยปล่อยพี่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 หมีขับไม่เป็นนะ
ครับ
ชอบปีชอบเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
อ่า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 งอแงชิบหาย
แม่งเวลาบอกให้ขับ ให้ขับรถมันขับครับผม
ไปดิ
ไปไปท่าเรือก็ได้เฮียไม่เห็นมีสาวอะไรเลยพี่แม่งอยากจะมีแฟนเหมือนกันนะเว้ยเหมือนหมีอ่ะไอ้เฮียมาคิดดูนะเว้ยได้
หมีไม่มี
story แบบเขาอีกคนนึงไปแล้วอีกคนนึงก็ไปเฮียแม่งมึงแม่งเก่งนะเว้ยพี่ไม่เคยที่จะคิดแบบ
พูดจริง
พี่
เพื่อ
เหรอ
ไม่เคยคิดแบบว่า
อะไร
เมื่อกี้ชนเฮียอะไรมาวะ
ไม่มี
ใช่ครับใช่มึงก็ยังแบบถ่ายรูปลงทวิตอ่ะ
อะไร
ไอคนแม่งก็จ้องจะเล่น โอ ซี อีกคนนึงแม่งก็จะ ไอ ซี ไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกัน
เออ
ตรงไหนแล้วไหนไหนต่อหมี
ไม่รู้อ่ะด้านหน้าปะ ที่มีรถอยู่
พี่ไม่เห็นรถนะ
เนี่ย เอ้ย เอ้าฟินแลนด์นี่หว่า
เอาไม่เห็นรถครับขอโทษครับขอโทษครับ นี่แหละ ไม่มีรถขับเลยวะ เฮียดิ แม่งล็อกทุกคันเลยว่ะไอ้เหี้ยล็อกทุกคันเลยว่ะหมี ไอ้เหี้ยเรา ไอ้เหี้ยกำลังจะขโมยแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งนั่งอยู่บนรถ ว่าแม่งก็มองนานละ ว่าคันนี้ก็ล็อกเหรอวะอะไรวะ กว่าแม่งมองกว่าแม่งมองแม่งมองแต่คันแรกที่เราไว้ได้หมีเปลี่ยนรถดีกว่าวะรถแม่งอืดชิบหาย
ฮัลโหลไปรีไปรีตอนมากันนะ มันค้างอ่ะ
ข้องไหม
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะ
ว่าไงลุง โอ้ย
อุ้ยพี่เต้ยสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่เลิฟโอ้โหพี่ชายเลิฟของผม โอ้ไม่ไม่เห็นชื่ออะดิพี่ชายสวัสดีครับพี่เลิฟ
เจอกันครับ
เออไปเจอกัน อุ้ยน้ำหกไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำหกใส่คีย์บอร์ดคุย ไอ้เหี้ยหาผ้าก่อนวู้ไอ้เบียร์เพิ่งไปไหนนะ หาเอางี้พี่อยากหาหาสาวสักคน ขอคนเดียวในเมืองพี่ขอรักเดียวได้ไหม
ทักเดียวเหรอ
อยากมากที่คือใครวะกูเมมไว้ว่าอยากมากเลยวะ กูลอง กูลองโทรดิเขาคือใครวะกูเมมว่า
คือเหี้ยอะไรอยากมากแบบ
กูเมมชื่อว่าอยากมาก ฮัลโหลครับ พูดอีกทีพูดกดพูดอีกทีได้ไหมครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยใครครับเนี่ย
อะไรนะ
เว้ย ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
อะไร
อ่ะฮะคิดถึงครับคิดถึง
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินครับคิดถึงนะ
หนูมีอะไรจะบอก
ครับมีอะไรครับ
หนูลืมเขียนชื่อพี่เอาไว้อะขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรครับแต่แค่คิดถึงกันได้ไหม
ได้
ใครวะไอ้เหี้ย
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อโกเจมครับเมมมาได้ไหมเผื่อคิดถึงแล้วโทรไปแบบนั่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ครับได้
ครับพี่ชอบหนูนะ
โอเคครับ
ใครวะไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันตูเลียคือใครวะไอ้หมี
ผมจะไปรู้ได้ไงอะพี่พี่เมเมงนะ
เจสเมียเจนนี่คือใคร
ไม่รู้
ปาร์ตเด็กสัตว์
ไม่ได้โอยานี่
หมี หมี โอ้โห
ล็อกต่อหน้าต่อตา
เออแม่งล็อกแบบไม่เอากูเลยอ่ะแม่งเอ้ย ใครยืนใครยืนยืนคุยแลนแบบยืนคุยโทรศัพท์หน้าแลนเรานี่โดนนะหมีเนาะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะน้องถือว่ารอดไปนะครั้งเนี้ย
ครับพี่ครับ
ครับอยากให้มีครั้งที่สองนะ
พี่ พี่ผมแค่คุยธุระเองพี่
อะไรนะ
ผมแค่คุยธุระเองพี่
มึงอยากมีธุระกูไหมล่ะ
ไม่อยากครับพี่ไม่อยากครับโอ้ใจเย็น
แค่นั้นแหละ เป็นไง
กูว่าโดนกระทืบ
อันนี้แก๊งอะไร
เอ็มเพลเลอร์เหรอ
อ๋อเอ็มเพลเลอร์อันนี้แก๊งแก๊งนี้แฟนเก่าอยู่
ฮะ
อ่ะ
แฟนไม่แฟนเก่าผมอยู่แก๊งนี้ไงผมเลยเห็นแล้วแบบ
อ๋อใครครับใครใครใคร
ไอ้นี่ไงมีนารู้จักมีนาไหม
เฮ้ยแก๊งเรามีคนชื่อมีนาด้วยเหรอ
รู้ดี รู้ดีเฮียเอ้ย
เอา
เฮ้ยน้องอีกแล้วนะเนี่ยมึงอะไรเนี่ย
โทษทีครับโทษทีครับ
อีกแล้วนะ
พี่ชายครับไม่
เอาเอาเอาอาการออกหรือยังไง
ไม่มีครับพี่ไม่มีอาการครับพี่โอ
น้องสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ
้ อะไรรอบเดียวเองอะไรพี่คุยกับ
ไม่ไม่กี้รอบรอบรอบหน้าก็คุยหน้าแล้วรอบนี้รอบนี้ยังมีอะไรอีกมีอาการหรือยังไง
ไม่มีครับผมโอ้โหพี่ก็โหดไปไม่มีแกงครับเป็นประชาชนตัวน้อยๆพี่ครับ
อยู่แก๊งอะไรเนี่ย ไปได้แล้วไปน้องไปไปได้แล้วไป รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อันธพาลนะไอ้เหี้ย
รุ่นใหญ่หรือมึงจะเอาด้วยคนเสื้อแดงนั่น <laughs> โอ้กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูไปไหนอีก โอ้ ครับสวัสดีครับ
ตกใจหมดเลย
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับครับผมเจมนะ
ครับ นุ่นนะคะ
อุ้ยนับนุ่นหรือเปล่า
ใช่เหรอคะ
นาน สวัสดีครับผมจำได้ครับจำได้พี่นุ่นพี่นุ่น
เราเคยเจอกันที่ไหนคะ
เราเคยเจอกันที่กระลาดอ่ากระดาษแดงครับผมที่นั่งต้มมาม่าอยู่แล้วผมก็บอกว่าอ้าวพี่นุ่นหรือเปล่าพี่ก็เลยบอกว่าอ้าวเจมหรือเปล่า
อ๋อ
พูดไปพูดไปเรื่อยกูเนี่ยพูดไปเรื่อย
อ๋อ น่าจะ น่าจะใช่แหละค่ะ
ใช่ใช่ครับโหยคิดถึงพี่นุ่นนะมาผมขอแท็กมือทักทีพี่ แม่งตั้งแต่วันที่วันวันที่ผมต้มมาม่าผมไม่เคยเจอพี่อีกเลย
ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวกูจูบฟรี ใช่ครับใช่ครับแป๊บนึงนะผมขอพี่นุ่นไป อันนี้โดนอันนี้โดนกูจูบฟรีนะนี่
ในรถค่ะ
ครับว่าไงเอ่ย
นี่ครับ
ลุงหมีขับรถชนหนู
แท็กแท็กครับ
ลุงหมีไม่ได้ชนหนู เอ้ย
โดนกูจูบฟรี หมีจูบฟรีเว้ยหมีจูบฟรีเว้ย
ไม่ได้ลุงลุง
จูบฟรีเว้ยจูบฟรีเว้ยหมีจูบฟรีเว้ย
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เดินเดินเดินเข้ามาแม่งได้จูบฟรีเฉยเลย
พี่ดอสหนูไปไหนคะ
ครับทวดเจมส์
ดอทเหรอดอทรันแก๊งนะ
เอาอีกแล้วดอทอีกแล้วชื่อนี้อีกแล้วแล้วไม่ถามเลยหาผงพระพายมากหรอครับ
ทำไมเหรอคะ
สัตว์
ทำไมอ่ะพระพายตัวเล็กน่ารักดัดฟันด้วยมึงไม่ชอบเหรอวะ
จะลำพี่อะไร
เฮ้ย บีกูเบอร์จับดิ
เป็นเอสทีมเป็นเอส
เอาใช่เหรอไอ้ดูดิดูใกล้ๆดิเขาคือใครวะเขาชื่ออะไรวะ ไอหมีแมวหน้าหมีแมวหน้าหมีแมวหมีแมวหมีแมวหมีน้องแมวหมีหมีแมว
เงียบเงียบเงียบ
หมีแมวหมีแมวแต่ไม่รู้ว่าอยู่เปล่า
ฮัลโหลว่าไงครับมาจอดดูอะไรเหรอ
อุ้ยเอาแล้วอ้าวไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวด้วยนะครับ
มาจอดดูอะไร
ครับว่าไงว่าไงเอ่ย
ผมผมผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
มาจอดดูอะไร
ดูเฉยๆครับ
ฮะมาจอดดูอะไรเฮ้ย
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่ผมไม่เกี่ยวครับอ้าวแล้วพี่เดินตามผมทำไมอะครับผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะครับ
มาจอดดูอะไร ฮะ มาดูอะไรเมื่อกี้มาดูอะไร
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะครับผม
มาดูอะไร
เอามายิง
มันจอดผมผมก็ลงมาครับมันจอดผมเอ้า
มาดูอะไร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 
ยิงยิงมันยิงยิงยิง
มันจอดผมผมก็ลงมาผมเกี่ยวผมผิดอะไรอ่ะพี่
ฮะมาดูอะไร มาดูอะไรถามว่ามาดูอะไร
ผมเรียกเพื่อนผมนะผมเรียกเพื่อนผมนะ
เรียกดิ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 
ฮัลโหลเบล
มาดูอะไรมาดูอะไร
ฮัลโหลเบล
เขาต่อยกัน
ฮัลโหลสโนเบลมาหาพี่หน่อยเบลมาหาพี่เบลอะไรครับผมไม่ไม่ทำอะไรเลยครับ
คนเขาต่อยกัน คนเขาต่อยกันเป็นไรฮะ
ดีๆทำดีๆ
เฮ้ยอย่าไป
ผม
ทำดี
ตีเขาอย่าไปตีเขาอย่าไปตีอย่าไปตีอย่าไป
ผมยังไม่ทำอะไรเลยครับ
ครับ
ตีอย่าไปตี
พี่ยาวกับผมไหมล่ะพี่ยาวไหมล่ะพี่ยาวไหมล่ะ
เฮ้ย
โอ้ยพี่ผมล้อเล่นนะพี่ผมล้อเล่นพี่ผมล้อยาวดิยาวดิยาวดิตาย
พี่ เฮ้ย ชวนพี่ มามามาเอาคือคืออะไร
ๆลง
ไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ย
เจมลง
ฮัลโหลครับเราคุยกันดีๆได้ไหมเราคุยกันดีๆได้ไหมครับเราคุยกันดีๆได้ไหม
ได้คุยได้คุยได้
ครับผมโอ้ยอย่ายิงครับเนี่ยเนี่ยคุยกันดิเออพี่ใจเย็นๆก่อนดิพี่
โอเคโอเค
ผมผมจะเข้าแก๊งพี่อยู่แล้วเนี่ย
ลงมาดิลงมา
อะไรนะ
ผมจะเข้าแก๊งพี่อยู่แล้วเนี่ย
เข้าแก๊งอะไร
ที่เป็นเอสไง
ที่เป็นเอสอะไรนี่ที่เป็นอูด
เอานี่พี่เอาตรงนั้นน่าจะผิดแก๊งครับ
ใช่ใช่ผิดแก๊งผิดแก๊ง
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ถั่วงอกครับถั่วงอก
โอ้โหไว้ก่อนเลยถั่วงอก
ชื่อผักผมครับ
โอ้โหไอพวกนี้แม่งพืชพันธุ์นี่หว่าไอ้ดีชื่ออะไรกันบ้างครับถั่วงงถั่วงอกถั่วเหลืองถั่วอะไรเนี่ย
ถั่วเขียว
อ๋อถั่วเขียวถั่วงอกเนาะครับเนาะ
อืมอืมใช่ใช่คือมันเป็นเรื่องที่ sensitive อะการที่เราจะบอกชื่อใครอะไรเงี้ย แม่งคิดหนักเว้ยคือมันปวดสมอง
ผมเข้าใจผมเข้าใจเรื่องนั้นอ่าอ่า
คือมันเศร้าใช่ใช่
อ่าผมเข้าใจเรื่องนั้นนี่ผมเข้าใจเรื่องนั้นดิ
คือขอบคุณมากเว้ยที่เข้าใจว่าการที่เราจะบอกอะไรคือมัน sensitive จริงๆเว้ย
ครับผมครับผมเข้าใจ
นี่ชื่อหมีแล้ว
ครับผม
ว่ามันหน้าหน้าคล้ายๆอยู่
คล้ายหมีเหรอ
ครับผม
เบรกมาแล้วมันเอาพี่จัดเลยมันเอาจัดมันถอดมันถอดงอกจัดนะโดนเด็กถอนงอกนะโดนเด็กถอนงอกนะ อุ้ยโดนซวยอุ้ยโดนเด็กโดนเด็กถอนงอกอุ้ย
เรียกแบ็คเขาเรียกแบ็ค
อุ้ยโดน
ฮัลโหลครับเวก
อุ้ย อุ้ยโดนอุ้ยซวย
คุยคุยซีโตนี่หว่า
สวัสดีครับ
อุ้ยโดนซวย
คนคนคนในแก๊งหนูอ่า
อ่ะดูซวยเล่นผิดเล่นผิดคนดิซวยดิ
ไอโชว์มึงซวย
ซวย
ไอโชว์มึงซวย
ซวยอ้าวโดนเด็กถอนงอกด้วยหมีมันเอาจัดเลย
อ่าลุงอยู่หน้าแลนม่วงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยกูซวยกูฟ้องด้วยกูฟ้องด้วยเอาไม่เกี่ยวนะ
ไม่คือเขาจะคุยกับเองนี่แหละ
อะไรมาคุยกับกูเรื่องอะไร
ก็จะสั่งโค้กไง
สั่งโค้กอะไร
โต๊ะสี่
เอ้ยโต๊ะสี่อะไร
โค้กโต๊ะสี่ข้าวผัดข้าวผัดหน้าปูด้วย
ไอ้ไอ้เนี่ยนี่มันไหวไหมวะ
เจอครับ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 บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจอครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
เจอครับเจอครับบ๊ายบายครับ
ใครเขาอยากจะเจอพวกมึงไอ้บ้าบ้า
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้ไปดีๆไปเนี่ย
มันขับทันที่ไหนรถมันจะพุ่งกับพี่ไม่ได้นั่งขับแท็กซี่กันอยู่เลยนั่นน่ะมึงเห็นไหมนั่นน่ะอ่ะมึงดูดิ <laughs> แบบกระปุกกระปิกอยู่เลยอ่ะ